เออ เอ เม โดนหอม โดนหอมแก้ม
รุ่นนี้มีสองตัวนะฮะ
อ่ะประชันกันเลย <laughs> สองตัวนี้นะคะผู้เข้าประกวด ชื่ออะไรนะคะข้าวนิล
ข้าวนิลครับ ข้าวนิลกับข้าวปั้นข้าวปั้นเป็นสีขาว
โอ้กระทุขาอย่าง
สีกำลังจะถอดเป็นสีดำจริงๆ
มีอยู่สองตัว ถ้าดูตัวนี้ ดูตัวนี้ด้วยอายุเขานะฮะ มันอาจจะโกง หน้ายังไม่ขึ้นเรื่องโกงไม่ต้องคุยกันเรื่องวัวเล็กอยู่นะฮะเรื่องโกงเรายังไม่ว่ากันนะฮะ
เฮ้ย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 
นะฮะเอ้ยตัวดำโอ้จิโก้ด้วยตรงนี้มันต้องเลี้ยงไก่ชนแล้วนี่
เฮ้ย ชักเอาใหญ่
นะ อีกตัวนี้บั้นท้ายนะดูบั้นท้าย
นักเลงแท้นี่
เนื้อหนังน่าจะเต็มนะเนื้อหนังดีกว่ากระเบนหางดูดีกว่านะครับ เออตัวนี้ด้วยอายุของเขาด้วยแข้งขาดูใหญ่กว่าขณะเดียวกันน้องอะไรนะนี่
อ่าข้าวนิลครับ
น้องข้าวนิลเนี่ยด้วยวัยของเขากี่เดือนสองเดือน
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนเองต้องทำเนื้อทำตัวหน่อยตอนนี้ยังยังดื้ออยู่เลยเห็นไหมเออยังคึกคักอยู่สีเขาภายภาคหน้าเนี่ยเราไม่ว่ากันว่ามันจะถอดดำหรือไม่ถอดเนาะเพราะว่าวันนี้เราตัดสินกันนะวันนี้ นะวันนี้มันยังเป็นสีนี้อยู่ โตขึ้นยานมหกเดือนแปดเดือนมันอาจจะดำสนิทนะพอเทียบเคียงแล้วเนี่ย นะวัวตัวที่ได้แชมป์คือเบอร์หนึ่งนะน้องข้าวนิลได้ที่สองครับขอบคุณมากครับผม
มีที่หนึ่งนะคะ ยินดีด้วยค่ะ